สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นิกกี้ Panitda Hongchan ก็อยู่กับคุณ Rapibhat Chandarasrivongs อัครราชทูตฝ่ายการเกษตร ผู้แทนถาวรไทยประจำองค์การเกษตรและอาหารแห่งสหประชาชาติค่ะ
พอดีว่านิกกี้ทราบมาว่าเนี่ยจะมีข่าวดีเกี่ยวกับวันดินโลกยังไงขอเชิญท่านรพีพัฒน์ช่วยอธิบายนิดนึงอะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณนิกกี้ครับ ก็อยากที่จะเรียนว่าในเรื่องของวันดินโลกเนี่ยเป็นวันที่ องค์การเกษตรและอาหารประจำสหประชาชาติหรือเราเรียกสั้นๆว่า FAO เนี่ยมีการคิดริเริ่มกับประเทศไทย อยากที่จะให้วันที่ห้าธันวาซึ่งตรงกับวันพระราชสมภพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้รับการ บรรจุไว้ขององค์การสหประชาชาติให้เป็นวันดินโลกซึ่งต่อไปในทุกๆวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีเนี่ยประเทศหนึ่งร้อยเก้าสิบสามประเทศทั่วโลกก็จะมีกิจกรรมจัดเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านซึ่งนับว่าเป็นการเทิดพระเกียรติอย่าง สมศักดิ์ศรีและก็เป็นระดับนานาชาติครับ ทาง FAO ได้นำเข้าสู่การประชุมสมัชชาสภามนตรีความมั่นคงของอาหารนะครับเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็ในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะมีการขอมติรับรองซึ่งทาง FAO เนี่ยก็จะมีการจัดงานเฉลิมฉลองในวันที่ห้าธันวาพร้อมไปด้วยโดยจะมีการเชิญผู้แทนระดับสูงของรัฐบาลประเทศต่างๆรวมไปถึงทูตานุทูตเข้ามาร่วมจัดงานเฉลิมฉลองในวันที่ห้าเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ
อืมก็คือเหมาะเลยนะคะเพราะว่าชื่อของเอ่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็ภูมิพลก็เกี่ยวกับพลังแห่งแผ่นดินนะคะ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวก็มีโครงการมากมายเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินใช่ไหมคะ
ใช่ครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความมั่นคงอาหารเป็นสิ่งสำคัญที่ FAO ให้ความสำคัญอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ทดแทนขึ้นมาได้ลำบากใช้เวลาเป็นพันปีกว่าจะรวมตัวกันเป็น ทรัพยากรดินเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ทั่วโลกให้ความสำคัญแล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเองเนี่ยทรงตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินมาเป็นเวลากว่าห้าสิบปีแล้วนะครับท่านทรง งานพระราชดำริหรือพระราชกรณียกิจมากมายเกี่ยวกับดินการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนำไปสู่ความมั่นคงอาหารเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนานาชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยองค์การเกษตรและอาหารแห่งสหประชาชาติได้เห็นความสำคัญจึงเตรียมที่จะทูลเกล้าแล้วก็ นำวันที่ห้าธันวาเป็นวันดินโลกหรือเราอาจจะเรียกสั้นๆว่าเป็นวันของพระบิดาดินโลกครับตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีเลยแล้วก็ เมื่อปลายเดือนกันยาที่พระท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ท่านเดินทางผ่านมาทาง Italy นะครับ เราก็ได้มีโอกาสนำกราบเรียนท่านโดยพระท่านเอกอัครราชทูตประจำกรุงโรมนะครับ
ค่ะ
ท่านเองท่านก็ สนับสนุนและก็บอกว่าจะส่งผู้แทนระดับสูงของประเทศไทยมาเข้าร่วมเป็นเกียรติในงานดังกล่าวที่จะจัดขึ้นที่สำนักงานใหญ่
อืม
FAO ณ กรุงโรมนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังเท่าที่ทราบเนี่ยก็จะมีการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ และมีการรวบรวมนักวิทยาศาสตร์ดินทั่วโลกนะครับ มาตั้งแผนพัฒนาในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรดิน เขาเรียกว่า จี เอส พี ห้า ปีนะครับ
อืม
ในกิจกรรมและโครงการนี้ด้วยครับ
คงจะต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่าข่าวดีของวันที่ ห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้สดุดี เกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้เป็นวันดินโลกแล้วก็วันดินโลกนี่ก็จะมีต่อๆไปถ้าสมมติว่าผ่านก็คือจะเป็นใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับก็ถือว่าถ้าเกิดสหประชาชาติรับรองเนี่ยก็คือว่าทุกๆวันที่ห้าธันวาของทุกๆปี ก็จะเป็นวันดินโลกนะครับ
อื ม
ตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่สดุดีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่ง แล้วก็ ในโอกาสต่อไปผมว่าคงจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังกับคุณนิกกี้ด้วยเผื่ออาจจะมีข่าวดีอะไรเพิ่มเติมที่
ได้ค่ะ
FAO เขาเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์กับประเทศไทยเราด้วยครับ
ค่ะโอ้ยังไงเอ่อเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของเอ่อปวงชนชาวไทยนะคะที่ว่าวันที่ ห้า ธันวาคมเอ่อวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเป็นวันดินโลกที่ทุกคนทั่วโลกได้ได้รับรู้กันยังไงวันนี้นะคะนิกกี้ขอขอบพระคุณเอ่อคุณระพีภัทร์ จันทรศรีวงศ์อัครราชทูตทางการเกษตรมากที่ให้ข้อมูลที่สำคัญแล้วก็เป็นข่าวดีที่สุดในวันนี้กับเราค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ